ตำบลบ้านบึง อำเภอบ้านบึง จังหวัดชลบุรี ในเวลา สิบเก้านาฬิกา หรือเวลา หนึ่งทุ่มตรง ทุกวันพระตลอดทั้ง
ตาย มันดีตาย เป็นภาระในเวลาจะตายอย่างนี้ท่านก็ไม่มีภาระแต่ก็อันนี้รู้แล้วว่าเป็นเครื่องมือ ถึงกับเวลาอันนี้ชอบอะไรปล่อยทิ้งเมื่อมันหมดทั้งขันนี้แล้วชอบอะไรเลยทิ้งหมดดีถึงเลยที่บริสุทธิ์นี่อาศัยขันอยู่รับผิดชอบในขันและทำประโยชน์ให้แก่โลกเท่านั้นเพราะนั้นท่านถึงตายได้ง่ายนะท่านตายง่ายไม่มีใครตายง่ายยิ่งกว่าพระอรหันต์ตายพูดให้ชัดเลย ท่านไม่มีอะไรเป็นภาระ เพราะว่าสำคัญในการปฏิบัติตัวเองที่ที่มันดีมันดิ้นอะไรจะเกินอยู่เรื่องความตายอย่าว่าแต่มนุษย์แม้แต่เดรัจฉานเขาก็ไม่เลี้ยงแต่กลัวตายด้วยกันทุกคนเป็นความรู้ฝังในจิตใจด้วยกันหมดกลัวตายกลัวด้วยกันทุกคนทุกคนนั่นคือทีนี้เวลาเรียนจบลงไปทุกสิ่งทุกอย่างความเป็นอยู่ความตายไปจนถึงขั้นอรหันต์ท่านตื่นหาอะไร เวลาจะ มีชีวิตอยู่ก็ใช้กันไปใช้กันไปรักษากันไปเยียวยากันไปเมื่อมันทนไม่ไหวแล้วจะอย่างนี้ท่านสลัดตัวเดียวไปเลย ท่านจึงตายง่ายพระอรหันต์ตายไม่เหมือนคนเราตายนี่ผลแห่งการปฏิบัติแต่ก่อนมันกลัวตายจะเป็นจะตายคนเราถ้าเขาก็กลัวมนุษย์กลัวทั้งนั้นแต่เหตุใดพระอรหันต์ท่านไม่กลัวแล้วท่านไม่กล้าด้วยไม่กลัวด้วยความกล้ากับความกลัวเป็นสมมุติอันนั้นเลยหมดแล้วแล้วท่านจะมาแบกมาหามความกลัวความเสียอะไรแบกหาอะไรกลัวตายกลัวเป็นอะไร นี่เราพูดถึงเรื่องว่า ประวัติของพระอรหันต์ที่ได้พาที่ผ่านนี้ครับ ไม่ค่อยมีนะมีนิดหน่อยนี่หลักใหญ่ก็คืออย่างนี้มันมันรู้มันรู้ในใจ คือไม่ได้มีอะไรเป็นภาระเรื่องสมมติทั้งหลายไม่เป็นภาระแก่พระอรหันต์ให้ถึงดีถึงดิ้นให้ถึงไม่อยากเป็นอยากตายอะไรอย่างนี้ท่านไม่มีท่านกำหนดแล้วคือธรรมชาติที่เลิศเลอท่านยอมแล้วอันนี้เป็นสิ่งที่จะพังจะพังอะไรจะพังพังไปรักษาได้รักษาไปรักษาไม่ได้ไม่ได้ทั้งหมดก็ปล่อยอยู่อย่างนั้นมันจะมีเท่านั้น มันต่างกันนี่อะไรคุณค่าแห่งการอบรมรักษาหรือบำรุงรักษาใจเป็นอย่างนั้น เฉพาะเรื่องภาวนาเป็นสำคัญมากทีเดียวนะภาวนานี้รู้ชัดเจนมากทีเดียวเวลามันดีดมันดิ้นจะไม่เคยจะรับการอบรมมันดีดมันดิ้นเป็นเหนียวของมันแต่เรื่องทำนี้ตีเข้าไปตีเข้าไปมัดเข้าไปสติปัญญาจะเข้ามีความอดความทนเอาทนเอาอดเพียรเข้าไปมีสติมีจับให้ดีอะไรกิเลสที่จะมาเป็นไปสติตั้งให้ดีทำได้ออกไปได้ด้วยทีนี้เราไม่สิ่งที่เป็นไปทั้งหลายก็สงบตัวลงจิตก็สบายสบายนั่นแหละเป็นอย่างนั้นจนกระทั่งจิตก้าวถึงจิตทำมาละเอียดละเอียดแล้วรู้ตัวเองในลำดับนั้นไม่ต้องไปถามใคร รู้ตัวเองประจักษ์อยู่ในหัวใจตายแล้วจะไปเกิดที่ไหนที่ไหนระยะเดี๋ยวนี้จะเกิดที่ไหนระยะนี้จะเกิดที่ไหนเวลาตายแล้วไอ้เรื่องเกิดกรรมไม่ว่าอะไร เกิดสูงเท่านั้นแต่ว่าสูงเป็นชั้นไหนรู้อยู่ในนั้นแล้วยิ่งสุดมุดสุดพ้นแล้วชั้นไหนที่นั่น แน่นยำที่สุดเลยนี่แหละพระอรหันต์ตายท่านตายง่ายๆอย่างนี้มันก็ไม่ได้ตายยากเหมือนพวก โลกทั้งหลายตายกัน ทั้งดีทั้งดีไม่มีสติจะตั้ง ระมัดระวังรักษาตัวเองเลย ตกที่หลับที่นอนตกเตียงอะไรไปเพราะไม่มีสติรักษา ท่านผู้มีสติดีนะท่านไม่เตือนพากันตามอำนาจแห่งการสร้างความดีนี่แหละจะอบอุ่นในปัจจุบันก็อบอุ่นนะยิ่งบำเพ็ญทางภาวนาให้ดีเท่าไหร่จิตใจยิ่งมีความอบอุ่นอบอุ่นนี่สมบัติทั้งโลกแล้วมารวมอยู่ที่สมบัติในใจเราคือธรรมะสมเราขึ้นไปเยี่ยมวัดเขาเขียวเสร็จแล้วลงมาอยากดูแล้วก็อยู่ไปเลยไม่ยุ่งอันนี้เป็นเรื่องยิ่งใหญ่ วันนี้สวนสัตว์ก็ห้ามไม่ ก็เป็นเป็นหนุนสวนเขา เลี้ยงสัตว์ไม่น้อยนะเงินจะมาเลี้ยงสัตว์นะนี่เราก็ไปอุดหนุนบ้างพอประมาณ ไปดูแลให้ดี และจะไม่มีหัวหน้าผมมานำประตามเราไปเราให้ เกี่ยว ปลูกลงมาลงที่เป็นดีของพวกเลี้ยงสัตว์มาแล้วก็มอบให้ เขาไม่ว่าหัวหน้าเลย นี่แหละตอนนี้เราก็สั่งไป หมดวันเราเลยพอฉันเสร็จก็ออกเดินทางก็ขึ้นขึ้น เขาเขียววัดเขาเขียว พอจากนั้นมาก็ลงมามา มันก็ออกไปพอดีบ่ายสามโมงห้านาทีออกจากสวนสัตว์มาถึงวัดนี่ก็ ชั่วโมงสี่สิบเจ็ดนาทีจากสวนสัตว์มาเนี่ยมาวัดเรา สี่ชั่วโมงสี่สิบเจ็ดนาที มันก็ หมดวันเลยก็ มาถึงที่นี่ก็ยังอยู่ห้านาทีจะห้าโมงเย็นนะ หมดวันไปทั้งวันแล้วกัน
ท่านอาจารย์ดวงดาวพระมหาไวยาสตนเรา เพื่อให้มารับฟังสถานีวิทยุ
ที่นี่สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยต่อไปเสนอข่าวซึ่งมีหัวข้อข่าวดังนี้กองทัพบกยืนยันฝ่ายไทยมีหลักฐานชัดเจนเพื่อหักล้างข้อกล่าวอ้างของฝ่ายกัมพูชาที่ว่าไทยจัดฉากกรณีมีการใช้ทุ่นระเบิด ที่ประชุมสภาผู้แทนราษฎรพิจารณาร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำ
ฝ่ายไทยในหลายเหตุการณ์ทำให้กำลังพลได้รับบาดเจ็บทั้งหมด ห้า ครั้ง โดยเฉพาะ สอง ครั้งล่าสุดเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหลังจากมีข้อตกลงหยุดยิง ซึ่งที่ผ่านมาฝ่ายกัมพูชาจะปฏิเสธว่าหลักฐานเกี่ยวกับทุ่นระเบิดที่ไทยมีไม่น่าเชื่อถือ โดยอ้างว่ามีการจัดฉากจากฝ่ายไทย ซึ่งถือเป็นการปฏิเสธที่ขาดเหตุผลโดยไม่มีน้ำหนัก และอ้างว่าทุ่นระเบิดส่วนใหญ่ที่พบตกค้างจากสงครามในอดีต แต่ในข้อเท็จจริงระเบิดที่ตกค้างอยู่ในอดีตศูนย์ปฏิบัติการทุ่นระเบิดแห่งชาติหรือ ที แม็ก ได้ดำเนินการเก็บกู้และรายงานไปยังองค์กรสากลเรียบร้อยแล้ว ซึ่งทั้งหมดไม่มีชนิด ที เอ็น เอส สอง อย่างที่พบในปัจจุบัน จากเหตุการณ์ต่างๆในช่วงที่ผ่านมา มีเฉพาะกำลังพลไทยเท่านั้นที่บาดเจ็บจากทุ่นระเบิด อีกหลักฐานที่ชัดเจนคือภาพของอินฟลูเอนเซอร์ชาวกัมพูชาซึ่งถ่ายภาพที่ปราสาทตาเมือนทองจังหวัดสุรินทร์ซึ่งในภาพมีพบทุ่นระเบิด ที เอ็น เอส สอง ปรากฏอยู่ด้วย และยังพบภาพและคลิปวิดีโอที่ได้มาในทางลับที่ปรากฏว่าเป็นการเก็บระเบิดเพื่อเคลื่อนย้ายไปติดตั้งที่ใหม่โดยทหารกัมพูชา ซึ่งจากการกล่าวอ้างของฝ่ายกัมพูชาว่าไทยจัดฉากนั้น ในวันพรุ่งนี้กระทรวงการต่างประเทศจะนำคณะทูตผู้แทนองค์การระหว่างประเทศสื่อมวลชนและไทยและต่างชาติรวมถึงประเทศเพื่อลงความ เป็นสุวิเชียร รายงาน
นอกจากนี้ ศูนย์พระบรมเทวองค์เจ้าสิริกิติ์พิมลที่ปรึกษากรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ และนิวเคลียร์ได้ชี้แจงต่อข้อกล่าวหาของกัมพูชาที่ว่าทหารไทยโจมตีด้วยอาวุธเคมี โดยมีภาพประกอบเป็นเครื่องบินไอพ่นสองเครื่องยนต์โปรยของเหลวสีแดง ซึ่งภายหลังพิสูจน์ได้ว่าเป็นเถ้าการดับไฟป่าที่มลรัฐเพนซิลเวเนียสหรัฐอเมริกา โดยยินดีที่จะช่วยกระทรวงการต่างประเทศชี้แจงข้อกล่าวหาของฝ่ายกัมพูชา ทั้งนี้กัมพูชาและไทยต่างเป็นรัฐภาคีของอนุสัญญาว่าด้วยการห้ามใช้อาวุธเคมี ซึ่งไทยเป็นรัฐภาคีของอนุสัญญาดังกล่าวมาเป็นเวลานานแล้ว และปฏิบัติตามพันธกรณีอย่างเคร่งครัด กระทรวงการต่างประเทศสรุปสถานการณ์เกี่ยวกับทุ่นระเบิดบริเวณชายแดนไทยกัมพูชาให้คณะทูตและองค์การระหว่างประเทศรับทราบ
หัวเราะจะทำให้กระบังลมเคลื่อนไหว อากาศในปอดเกิดการหมุนเวียนและยังช่วยขับอากาศเสียที่ตกค้างอยู่ในปอดออกไป เปิดพื้นที่ให้ปอดรับออกซิเจนได้มากขึ้น การหัวเราะยังช่วยกระตุ้นการทำงานของหัวใจทำให้หัวใจสูบฉีดเลือดไปเลี้ยงอวัยวะต่างๆได้ดียิ่งขึ้น และยังกระตุ้นให้ร่างกายหลั่งสารแห่งความสุขออกมาด้วย เก้า เลิกสูบบุหรี่เพื่อสุขภาพปอด การสูบบุหรี่เพิ่มความเสี่ยงของโรคมะเร็งปอดและโรคปอดอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นโรคปอดอุดกั้นเรื้อรัง โรคพังผืดในปอดและโรคหอบหืดเป็นต้น ท่านผู้ฟังครับ ตามแนวทางวิทยาศาสตร์การกีฬาแล้วการฝึกอย่างสม่ำเสมอตามวิธีดังกล่าวข้างต้น ก็จะทำให้สุขภาพของปอดซึ่งเป็นอวัยวะที่สำคัญอย่างยิ่งของเราแข็งแรง และเมื่อปอดแข็งแรงก็จะทำให้อวัยวะอื่นๆมีประสิทธิภาพในการทำงานได้ด้วยครับ จบบทความประจำวันเรื่องออกกำลังกายให้ปอดฟิตและเฟิร์ม ยุทธพรบานเย็นเรียบเรียงเตชิน มัชชันติกะนำเสนอสวัสดีครับ
ท่านผู้ฟังที่สนใจบทความดังกล่าวสามารถดาวน์โหลดได้ที่เว็บไซต์สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย เรดิโอไทยแลนด์ ดอท พี อาร์ ดี ดอท จี โอ ดอท ที เอช หรือติดต่อได้ที่ศูนย์กระจายเสียงแห่งประเทศโทรศัพท์ ศูนย์ สอง สอง เจ็ด เจ็ด สาม แปด ศูนย์ สี่ ในวันและเวลาราชการ
มันอยู่เบื้องหลังคอยชี้นำคอนเทนต์ในโลกออนไลน์
น่ากลัวมาก มันคืออัลกอริทึมที่คอยคัดเลือกเนื้อหาที่เราชอบให้มาปรากฏซ้ำๆ
น่ากลัวก็เพราะว่าหากไม่รู้เท่าทันเราจะรับข้อมูลด้านเดียวและมีอคติ
รู้ทันอัลกอริทึมอย่าให้อารมณ์ร่วมที่มีในเนื้อหามาบดบังสติปัญญา
อัลกอริทึมจะไม่มีทางเก่งไปกว่าเรา
งานของครูเป็นงานสร้างสรรค์ที่บริสุทธิ์ เพราะเป็นการวางรากฐานความรู้ ความดี และความสามารถของทุกๆด้านแก่ศิษย์เพื่อช่วยให้สามารถดำรงตนเป็นคนดี มีอาชีพเป็นหลักฐาน และเป็นประโยชน์แก่สังคม เมื่อเป็นครูอย่างแท้จริงจึงนับเป็นบุคคลพิเศษ ผู้ตั้งอย่างเมตตาและเสียสละเพื่อความสำเร็จ ความก้าวหน้า และความสุขความเจริญของผู้อื่นอยู่ตลอดชีวิต พระบรมราโชวาท พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว จบข่าว พรหมธิดาทิพยานนท์ บรรณาธิการข่าว ฐิติมาอินกล่ำ อ่าน
ฟ้าหัวเราะยอกข้าชะตาหรือ ดินนั้นเหลือคือสิ่งชีวิตข้า ลม ขีด ฟ้าดินพรมยมพยา ข้า มือแขวน ขอ หัวเราะ เยาะเย้ยเวยเวยฟ้า ตายควรว่าข้าโอเค น้ำสุธาพยายมพรหม ข้า ยังมีหรือจะดู มิใช่ใจชั่ว ลืมตัวสูงลงคอ
ที่นี่จุดปฏิบัติการเตรียมความพร้อมวิทยุชุมชนตำบลนาเริกระบบ เอฟ เอ็ม คลื่นความถี่ เก้าสิบจุดศูนย์ศูนย์ เมกะเฮิรตซ์เลขทะเบียนที่ ศูนย์ หนึ่ง ห้า สี่ ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ ได้รับใบอนุญาตทดลองประกอบกิจการวิทยุกระจายเสียงประเภทบริการชุมชนในนามกลุ่มชุมชนตำบลนาเริกโดยรายได้มาจากการบริจาคหรือการอุดหนุนห้ามให้มีการโฆษณาอากาศณอาคารพัฒนาชุมชนองค์การบริหารส่วนตำบลนาเริกหมู่ที่สิบตำบลนาเริกอำเภอพนัสนิคมจังหวัดชลบุรีรหัสไปรษณีย์ สองศูนย์หนึ่งสี่ศูนย์ โทรศัพท์ ศูนย์ สาม แปด สอง ศูนย์ เก้า เก้า สี่ เก้า ทำการออกอากาศตั้งแต่เวลา สามนาฬิกาถึงเวลา ยี่สิบสองนาฬิการับฟังได้สองช่องทางครับ ช่องทางที่หนึ่งทางเครื่องรับวิทยุคลื่นความถี่ เก้าสิบจุดศูนย์ศูนย์ เมกะเฮิรตซ์ช่องทางที่สองทางเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เอฟ เอ็ม เก้าสิบ นาเริก ดอท เน็ต
บ้านเมืองไทยสามารถฟันฝ่าอุปสรรคต่างๆได้
ช่างตัวเขาแค่ตัวเรารู้เราช่างเขาอะไรใครจะชักใครจะแช่งใครจะแกล้งใครจะยันก็ให้ช่างหัวมันก็ให้ปล่อยเขาไปใครจะชมใครจะเชิดว่าประเสริฐเลิศรู้ตัวเรารู้เราอยู่ปล่อยเขาชมไปใครจะรักใครจะเกลียดใครจะเสียดใครจะสีก็เรารู้ตัวดีปล่อยเขาทำไปเกิดเป็นมนุษย์สิ้นสุดแค่ตายเอาอะไรมากมายในความอนัตตาโลกไว้ทำไมช่วงชิงแข่งขันสุดท้ายเหมือนกันต้องไปป่าช้าจะเอาอะไรใจรักโลภโกรธหลงไม่มีความมั่นคงลงกิเลสตัณหาเกิดแก่เจ็บตายยายจะไปยึดมั่นสัพพะสังขารล้วนอนิจจาปล่อยวางมันเสียทุกโขทินนา ใครจะเมินใครจะมองใครจะต้องไว้วันใครจะใส่ร้ายกันใครจะต้องสนใจใครจะตี เรื่องของเขาใครจะนินทาเรายังจะต้องทุกข์ใจใครจะล้อใครจะด่ายังจะต้องว่าต่อใคร ไม่ใครจะต้องใส่ใจใครจะคิดใส่ความ ตัวเราไม่ผิดจะไปคิดทำไมเกิดเป็นมนุษย์สิ้นสุดแค่ตายก็ดุจดังท่อนไม้ลมพัดโลกาตกลงเมื่อไรหาประโยชน์ใดเล่าล้วนต้องถูกเขาหามไปป่าช้าชีวิตนั้นมีสั้นมามีไว้เกิดได้ไม่เสียชาติเกิดได้ไม่ต้องอายมาท่านว่า ฟังยังเน่า จะเอาอะไรกันนักหนา
ต่อจากนี้ไปขอเชิญทุกท่านเข้าสู่รายการลูกทุ่งสุดลูกทุ่งสุดที่จัดโดยดีเจนกเล็กนริศลานริศลานริศลา
อ้าวจะไปไหนกันจ๊ะ
นี่คุณไปอยู่ไหนมาคะเนี่ย ตอนนี้เป็นเวลารายการเพลงเพราะสุขภาพดีของดีเจนกเล็กอลิสรานะคะ รายการนี้มีทั้งสาระความรู้ พูดคุยก็สนุก เพลงก็ถูกใจ
อยากให้เจ้ารู้
ขอเชิญทุกท่านร่วมงานทอดผ้ากฐินสามัคคี วัดบึงกองกฐินหรือวัดบึงล่างตำบลบ้านบึงอำเภอบ้านบึงจังหวัดชลบุรีทำพิธีทอดผ้ากฐินในวันอาทิตย์ที่ สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ทำพิธีทอดผ้าเวลา สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีประธานทอดผ้ากฐินโดยคุณอาคม คุณอรวรรณ ผู้ทรงวุฒิพงษ์และครอบครัวซึ่งเป็นเจ้าของบริษัทอาคมเจริญยนต์จำกัดและขอเชิญร่วมจองผ้าไตรร่วมบุญกฐินไตรละเก้าร้อยบาทจะได้รับวิทยุ ยี่ห้อธานินเป็นของแท้จำนวนหนึ่งเครื่องเรือร่วมจองผ้าไตรร่วมบุญกฐินไตรละ จะได้รับธนบัตร สิบบาทของในหลวงรัชกาลที่เก้าอายุกว่าสี่สิบปีเป็นของใหม่ไม่เคยใช้งานมาก่อนให้ไว้เป็นที่ระลึกเหลือร่วมทำบุญถวายผ้าไตรร่วมบุญกฐินชุดพิเศษชุดละ หนึ่งพันหกร้อย บาทมีจำนวนเก้าชุดจะได้รับธนบัตรในหลวงรัชกาลที่เก้ารุ่นที่สองประกอบไปด้วยธนบัตรราคาสิบบาทยี่สิบบาทและร้อยบาทครบชุดและที่สำคัญเลขหน้าธนบัตรเป็นเลขเก้าเก้าทุกใบเป็นของใหม่ไม่เคยใช้งานมาก่อนให้ไว้เป็นที่ระลึกสนใจร่วมทำบุญ
ตำบลบ้านบึง อำเภอบ้านบึง จังหวัดชลบุรี ในเวลา สิบเก้านาฬิกาหรือเวลาหนึ่งทุ่มตรงทุกวันพระตลอดทั้งปี มีกิจกรรมสวดมนต์แปล เจริญสมาธิภาวนาและฟังธรรม จึงขอเชิญชวนท่านสาธุชนทั้งหลาย ร่วมสวดมนต์ทำวัตร
องค์สมาธิ ถือศอกขวาขา ขวาทับขาซ้าย มือขวา ทับมือซ้าย ตั้งกายตรง
เป็นชั่วโมงชั่วโมง นอกเหนือจากการทำโทษของตนเองแล้ว ผู้ปฏิบัติยังต้องอดทนต่อความไม่พอใจของตนเองที่ร่ำร้องถึงความสะดวกสบายที่บ้าน ทุกครั้งที่ผู้ปฏิบัติลงมือเจริญวิปัสสนากรรมฐาน ผู้ปฏิบัติจะต้องรู้สึกถึงการก่อสร้างของร่างกายและความเจ็บปวดในระดับต่างๆ สมมติว่าผู้ปฏิบัติกำลังพยายามนั่งสมาธิให้ได้สักหนึ่งชั่วโมง โดยการนั่งคู้บัลลังก์อยู่เพียง สิบห้า นาทีผ่านไป ยุงไร้จมูกบินมากัดเข้า ผู้ปฏิบัติเริ่มรู้สึกคัน นอกจากนั้นคอก็เริ่มรู้สึกตึง เท้าก็เริ่มชา ความหงุดหงิดเริ่มคืบคลานเข้ามา ผู้ปฏิบัติคุ้นเคยกับชีวิตที่สะดวกสบาย ร่างกายได้รับความทะนุถนอม และอุ้มชูซะจนเกิดความเคยชิน ที่จะต้องปรับเปลี่ยนอิริยาบถทุกครั้งที่เกิดความรู้สึกไม่สบายตัว แต่ในที่สุดร่างกายของผู้ป
ฏิบัติต้องทนทุกข์ทรมาน และเมื่อร่างกายเป็นทุกข์ใจของผู้ปฏิบัติก็ทุกข์ไปด้วย ความรู้สึกที่ไม่น่าพึงพอใจมีอำนาจอย่างประหลาดในการทำให้จิตใจหมดเรี่ยวแรง และเหี่ยวเฉา แรงจูงใจที่จะให้ยอมพ่ายแพ้นั้นมีมาก จึงกระตุ้นจิตใจ เพียงแต่ขยับขาแค่นิ้วเดียว จะได้ทำให้สมาธิดีขึ้น ผู้ปฏิบัติก็ ความอดทนและอดกลั้น ผู้ปฏิบัติจำเป็นต้องมีความเพียรอย่างกล้า พร้อมด้วยคุณสมบัติในการอดกลั้น ยามเผชิญกับความยากลำบาก หากผู้ปฏิบัติเร่งความเพียรให้สูงขึ้น จิตใจจะมีพลังเข้มแข็งขึ้น ความอดทนต่อความเจ็บปวดจะเปี่ยมด้วยขันติและความกล้าหาญ ความเพียรมีพลังในการทำจิตให้แจ่มใสและแข็งขัน แม้ในสถานการณ์ที่ยากลำบากใดๆผู้ปฏิบัติสามารถให้กำลังใจบุคคลภายนอก จากแรงของ หรือครูอาจารย์ก็สามารถให้กำลังใจมีความเข้มแข็งขึ้นอีกครั้ง การค้ำจุนจิตที่อ่อนกำลัง พระอรรถกถาจารย์กล่าวไว้ว่า ความเพียรมีหน้าที่อุปการะจิตในยามที่เมื่อยล้า จากการโจมตีของความเจ็บปวด ลองคิดถึงบ้านเก่าๆหลังหนึ่งที่ชำรุดทรุดโทรม จวนจะพังหากมีลมกรรโชกมาเพียงเบาๆ ก็จะทำให้บ้านพังครืนลงมา แต่หากเราหนุนบ้านหลังนี้ด้วยเสาที่แข็งแรงพอสมควร บ้านหลังนี้ก็ยังสามารถตั้งอยู่ได้